ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง RainbowieDesing นะคะ ช่องสำหรับสายกราฟิกนักออกแบบทุกๆคนนะคะ ก็ ทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่งนะคะ พอดีว่าหนีไปเที่ยวมานะคะ ก็คลิปนี้วันนี้นะคะ กลับมาแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะ มาทำตกแต่งข้อความนะคะ ก็จะเป็นข้อความแบบว่า 3D นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะแบบว่าเอาไปตกแต่งกับงานออกแบบของเรานะคะทำภาพแอดโฆษณาอะไรเงี้ย สามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น request มาจาก คอมเมนต์นะคะ อยากให้ตกแต่งข้อความที่เป็นลักษณะแบบ 3D หน่อยนะคะ อันดับแรกเลยเนาะ เราก็จะต้องสร้างข้อความ พิมพ์ข้อความของเรา ที่เราต้องการนะคะ โอ้เล็กจังเลย เอาใหม่นะ เวลาที่เราพิมพ์ข้อความเนี่ย เราก็มาที่ตรงเครื่องมือตัว T ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราขอปรับไซส์แบบใหญ่ๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ text ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ความหนาความบางนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะคลิกไปเลยนะคะที่ Canvas เดี๋ยวขอล็อกอันนี้ไว้ background แล้วก็ เดี๋ยวขอพิมพ์ ข้อความ กด Ctrl A นะคะ คุมทั้งหมด Rainbow ได้มาแล้ว จัดตำแหน่งให้เขาอยู่ตรงกลาง แล้วก็ เดี๋ยวขอใส่เส้นขอบให้เขาเลยนะ มองไม่เห็น สี background แบบกับนี่มันจมแล้วก็ ใส่เส้นขอบสักเล็กน้อยก่อนนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการดัดตกแต่งข้อความนะคะ ให้คุณกด Ctrl T แล้วทีนี้นะคะ ให้คุณมาดูที่ด้านบนตรงนี้นะ ที่เป็นไอคอนตัวนี้ curve เนี่ย แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสำเร็จรูปมาให้นะคะ เป็นรูปแบบลักษณะการดัดเทคในรูปทรงต่างๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวขอ นี่จะเป็นการแบบว่าดึงแบบอิสระ โค้งประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเค ทีนี้ได้แบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวจะทำการ Copy นะคะ ก็คือ กด Ctrl J ก็ได้ หรือว่าลาก layer มาไว้ที่ตรงไอคอนบวก นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกที่ layer ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรับเขา นะคะ โดยคุณกดไปที่ตัวลูกศรที่เป็นพิมพ์นะคะ เลื่อนลง เลื่อนลงแบบนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ convert to smart object เลย แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนสี เราอาจจะใช้สีดำเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ copy นะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นการแบบ copy แบบมันจะเป็นลักษณะของ 3D นะคะ โดยการกด Control แล้วก็ Alternate แล้วก็กดลูกศร ชี้ลงนะคะ เห็นไหม ก็จะ เป็น 3D แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณกดลูกศรไปด้านขวานะคะ มันก็จะเป็น 3D แบบเลื่อน เขาเรียกว่าอะไรเยื้องๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้ก็คือเราจะให้เขามีความแบบความนูนขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเทคนิคง่ายๆนะคะ แต่ว่าทำให้งานของเราเนี่ยทำให้ข้อความมันมีความโดดเด่นนะคะ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่รู้ไว้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ คุณก็กรุ๊ปเขานะ ที่เราก๊อปเมื่อกี้เนี่ยมันจะเห็นไหม layer เมื่อกี้เราก๊อปตั้ง 21 ครั้งเนี่ย อยากได้ความหนาความลึกประมาณ ไหนเราก็ ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เรา copy นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการ รวมเขานะคะ ก็คือทำการ convert to smart object นั่นเอง ถ้าเกิดเราอยากให้เขาแบบ เล็กนะคะ แล้วก็หดเขาลงมา แต่ว่าเมื่อกี้คือตอนหดกด alternate ด้วยนะคะ มันก็จะ ปรับให้เล็กลงอะค่ะ ให้เงามันแบบ เยื้องลงมานะคะ ปรับเลื่อน ถ้าเกิดคุณเลื่อนมาด้านขวา มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม แต่ว่าเราอยากให้เขาแบบว่า อยู่ตรงกลางแบบนี้ นะ ตรงนี้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะ ใส่เอฟเฟกต์เดี๋ยว ตกแต่งให้มันเป็นแบบแฟนตาซีขึ้นมานิดนึงก็ได้นะ ใส่แบบว่า inner shadow เห็นไหม สักเล็กน้อย หรือ ใส่ pattern ใส่ pattern อะไรอีก ใส่ pattern ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ มันก็จะ อ่านยาก แต่ว่าแค่ให้เห็นแนวทางอะว่าเราสามารถที่จะแบบเนี่ย เห็นไหม ตกแต่งเป็น pattern ด้านในได้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะแบบว่าคลิกขวา create layer นะคะ เหมือนเป็นการแยก layer นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณอาจที่จะ เห็นไหม ตรงนี้คุณอาจที่จะแบบว่า มาที่ mask นะคะ แล้วคุณก็อาจจะลบบางส่วนก็ได้นะคะ อาจจะให้เขาแบบ โชว์แค่ด้านบนอะ เห็นไหม นี่ก็ทำให้ข้อความของเรามันดูแบบเอ้ยดูมีอะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเทคนิคนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ตกแต่งแบบข้อความนะคะ หรือว่าทำคลิปอะไรแบบไหนนะ ก็ เดี๋ยว คอมเมนต์มาได้นะคะ ตอนนี้โบก็กำลังหาเวลาแบบอัดคลิปที่มี คอมเมนต์แบบว่าเฮ้ย เราอยากเป็นกราฟิกเนี่ย เราควรที่จะแบบเรียนสาขาอะไรนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิป มาอธิบายให้ฟังมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าเกิดคุณกดไลค์เนี่ยมันก็จะเป็นกำลังใจให้แบบ ให้เรามีกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเท่านี้โบก็แบบมีความสุขมากเลยนะคะ ที่แบบมันก็มี ยอดติดตามขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็แสดงว่าคลิปของเราเนี่ยมันก็มีประโยชน์อยู่ <laughs> นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบันทึก เราด้วยแหละนะคะ บางครั้งเราก็ลืมนะคะ ก็เป็นทั้งตัวเราด้วยมีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับการทำคลิปลง YouTube เนี่ยนะคะ แต่มันก็อาจจะต้องแบบใช้เวลานิดนึงเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ฝากช่องด้วยนะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ